เอาแต่ไปอาบน้ำกลับหัวครับ
อึไม่ออก
ไปก็อื้อไม่ออก
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกรซ น้องกาย
อ่าวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวภูเก็ตกันอีกแล้วค่ะ
อ่าวันนี้นะคะจะไปไหนคะ โอ้บินไปกับใครคะ
Bangkok Airways เอเชียบูติกแอร์ไลน์ค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินด้วยตู้
อ๋อ โอเค
kiosk
อันนี้เป็น boarding gate เอ หนึ่ง นะคะผู้โดยสารแล้วก็รีบขึ้นเครื่องตอนแปดโมงสิบนาทีนะคะตอนบินเราตรงข้าม
ขอบคุณค่ะ
เอ สองนะคะ ค่ะรันเวย์เรียบร้อยค่ะเข้าแถวซ้ายได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ ไปค่ะ นี่พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเอากระเป๋าไป drop ค่ะ แอนชอบมากเลยเวลาบินกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะ ไม่ว่าเราจะซื้อตั๋วระดับไหนทุกคนจะได้รับสิทธิ์ห้องพักรับรองนะคะ บริการของว่างก่อนขึ้นเครื่องค่ะ ฝาแฝด ฝาฝาแฝด อ่า
โอ้พี่หมีเหรอฮะ
ใช่ น่ารักจังเลยค่ะ
<laughs>
นี่เขาเพิ่งได้รางวัลนะคะ World Airline Winner Skytrax ปี
อ่า
สองพันสิบแปดด้วยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะกายนั่นเหมือนของกายเลยเปล่าของเกสฮะ
ของหนู
ฮะเหมือนไหมคะ
ของหนู เหมือนของหนู
<laughs> เหมือนกันเลย
ล็อกกี้ ล็อกกี้
อ่าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรกินนะไป
Rocky and Sky
อะไรนะคะ มีห้องของเล่นด้วยเหรอคะไปเล่นเลยไหม ไปก็ไปนั่งเล่นเลยค่ะ โอ้มีสไลเดอร์เล็กๆค่ะ
แต่ว่า เฮ้ย ตื่นมากเลย เดี๋ยวหนูกับ
สบายเลยนะดูการ์ตูน
ก็อันนี้เป็นข้าวต้มมัดนะคะ เป็น signature ของบางกอกแอร์เวย์ อร่อยมากๆ เดี๋ยวน้องอีกคนหนึ่งมาให้
ขอบคุณครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวเราเดินตักอาหารเนาะมีอะไรรองท้องก่อนขึ้นเครื่องค่ะ
ใช่ น่ากิน
มีป๊อปคอร์นด้วยค่ะ
เอาจับจับหน่อยดิเอาเอาเอาถุงเข้าไปข้างในตู้
มีป๊อปคอร์นด้วยนะคะ
ใช่
อื
ถูกใจเด็กๆเลยอ่ะ
มฟินเลยค่ะ ถึงภูเก็ตแล้วค่ะเรา
ถึงรถ เช่ารถเรียบร้อย
ใช้วิธีเดินทางโดยการเช่ารถขับนะคะสะดวกดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนก่อนเลยครับ
ไปบ้านตีลังกา
บ้านตีลังกา
ใช่ค่ะ
เอ
พร้อมแล้วลุย
ตีลัง้กาแบบ
ถึงบ้านตีลังกาแล้วค่ะ The Upside Down ภูเก็ต
รถยังตีลังกาเลยดูสิ
อ่า
เกสตีลังกาให้ดูหน่อย
โอ้ย รถยังตีลังกาเลยอ่ะ
ใช่ปะ
อ่ะไปข้างในกัน
แสดงว่ารถเราต้องตีลังกาด้วยแน่ๆเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเที่ยวชมบ้านของมาดามแอนนะคะ
เออมามา
บ้านนี้พิสดารมากค่ะ
กลับหัวหมดเลย
เพราะว่าชั้นวางรองเท้าก็จะต้องวางกับหัวแบบนี้นะคะ
เออเร็วค่ะจะไปแล้วค่ะ
โอ้ยไม่เสร็จนาที
ฮะทำไมห้อยหัวอยู่เป็นเพดานอย่างนี้ก็แย่เลยฮะฮะ
ทำไมผมมันย้อนขึ้นเพดานล่ะคะฮะ
เอายังไงล่ะคะเนี่ยโอ้
ผมมันต้องอย่างนี้สิอย่างนี้
เรารู้สึกหิวอยากกินสไปซ์จังเลยอ่ะช่วยหยิบให้หน่อยเอากายกายมันจะไม่ไม่ค่อยอย่างนั้นจะได้กินไหมนะ เอาสไปซ์
เปิดไม่ได้
หยิบสไปซ์เร็วเปิดไม่ได้เอาเร็วๆสิ เร็วๆอยากกินสไปซ์แล้วในห้องครัวของเรานะฮะเราก็จะพาสำรวจ
ไม่ไหวแล้วป๊า
โอ้แต่ว่าทำไมน้องเกรซไปห้อยอย่างนั้นทำไมครับน้องเกรซขา มีคนเนี่ยอยู่ในท่าไม่ปกติอีกแล้วเมื่อยไหม
ไม่มาก
เออจะไหลแล้วเนี่ย
เอออื้อจะไหล แม่แอนไปเอาหัวทิ่มเมียทำไม
กินน้ำไม่ได้เหรอต้องกินน้ำแปลกอ่ะ
เออกินน้ำไม่ได้ ตอนนี้เราก็มาสำรวจห้องนอนนะแต่ว่าเราพบว่ามีอะไรสามตัวเกาะอยู่ในห้องนอนก็ไม่รู้อ่ะฮะ
เออ จะตกแล้วเป็นจิ้งจกตุ๊กแก
อ่า แม่แอนเขามีอาชีพที่ฝันไว้มานานนะฮะก็คือ
นุ่นนุ่น
ฮะ
นุ่นนุ่นอยากจะเข้าไปขับมากเลยค่ะ
ต้องขี่แบบขับหัวนะฮะ
ใช่
ฮะ
ไม่งั้นไม่เท่
ฮะ วันสบายสบายนั่งปิกนิกกันดีกว่านะฮะโอ้ยปิกนิกฮะยังไงอะเออห้อยหัวปิกนิกอะฮะเอาทำไมอาบน้ำกลับหัวครับน้องเกรซขา
ไม่รู้
ฮะ
นึกไม่ออก
อ๋อกายก็อื้อไม่ออก
สำหรับทริปนี้นะคะ เราก็พักกันที่ Novotel Phuket Phokeethra ค่ะ เดี๋ยวไปชมห้องพักกันค่ะ
ห้องดีดีเนาะ
คือห้องเขาก็จะสไตล์ดู modern เนาะ
ใครอยากว่ายน้ำไหม
หนู
เหรออ่าเดี๋ยวพาไปว่ายน้ำด้วย
โอ้ โอ้นี่ครบแล้วนะเงือกสามตัว โอ้เอากายล้ม โอ้ สวยจังเลย
ตัวอะไรอะครับกาย
ตัดกล้าม
ฮะ ฮะ <laughs> กูกูโดนมัดครับเออ
ตัดกล้ามด้วย
มัดกล้ามด้วยจะกินไหมล่ะ
ตัด ตัดมันโดนตัดกล้าม
จะ เออตัดกล้ามอันนี้อันนี้ของดังเหรอฮะอันนี้
ใช่ค่ะ
อุ้ยน่ากิน
ของดัง
จานนี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนั่นคือเมนูไก่ย่างไฟ
มาก
อ
แดงนะคะ เขาจะเสิร์ฟืมาเป็นหนังๆ
ม คล้ายๆเป็น
เป็ด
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 ปักกิ่ง
ปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งแต่เป็นไก่ปักกิ่งนะฮะจานนี้เท่าไหร่ฮะ
จานนี้ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
อืม อืม
ตัวใหญ่มากเลยให้เทียบกับมือ
โอ้โห
นี่ดูมือดูมือดูมือก่อน
โอ้โหดูดิโอ้โห กุ้งลายเสือเหรอนี่ โอ้นี่อะไร lobster ค่ะ
กุ้งมังกร
คือขนมอะไรคะเนี่ย
อาโป้งค่ะ
อาโป้งเหรอ
เขาบอกว่าไม่มีไส้ก็จะกินได้มันคือแป้งค่ะ
คืออะไรคะอาโป้งคะ แป้งเหรอคะ อืม
ว่าอร่อยนะ
เหรอ อ่าอันนี้ชาร้านพิเศษค่ะ
ใช่ค่ะมาทีไรต้องแวะนะร้านนี้จะบอกว่าชาเข้มข้นมากเดี๋ยววันนี้เราสั่งชาชีสแก้วละห้าสิบห้าบาท
อ่า โอเค signature กินแล้วต้องยังไงคะ <laughs> ต้องติดปากด้วยนะเอากินแล้วติดปาก
อร่อยมากเลยอ่ะ
ฮะอร่อยมากเลย
อืม ชีสมันแบบไม่เค็มเกินไป
อ๋อโอเค อ่ะ
ร้อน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 
มันคือน้ำอะไรคะชนกามงงเลย น้ำอะไร
น้ำชาอูหลง
น้ำขนมแต่มันน่ารักนะ
อ่าและอีกหนึ่งร้านโปรดของครอบครัวเรานะคะนั่นก็คือร้านวันจันทร์ค่ะที่นี่เขาขายอาหาร local ภูเก็ตแท้ๆเลยจะมีอะไรน่ากินบ้างเข้าไปข้างในกันค่ะ ตอนนี้นะคะอาหารก็เต็มโต๊ะแล้วนะคะเรามา
ร้านนี้กินได้เฉพาะวันจันทร์หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะกินได้ทุกวันเปิดทุกวันแต่เขาแค่ชื่อร้านวันจันทร์นะคะ
ไม่ใช่เหรอเปิดทุกวันไหมฮะอ๋อ โอเคค่ะอ่ะ
หมูฮ้องนะคะที่แบบเป็นสามชั้นแบบคอลลาเจนเด้งๆเพียวๆเลยนะคะแล้วก็จะมีสตอผัดกุ้งอันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะถ้ามาร้านนี้ต้องทานแกงปูนะคะทานกับเส้นหมี่
ครับ อ๋อโอเค
นะคะ เดี๋ยวขอแอบชิมไปเลยนะ รสชาติจัดจ้านมาก รับรองว่าถูกใจหลายๆคนแน่นอน สำหรับเด็กๆนะคะ ถ้าอยากมาทานก็คือแนะนำนี่ค่ะ หมูสามชั้นคั่วเกลือนะคะ
อ๋อ
น้องเกรซอร่อยไหมคะ
อ่าชิมให้หน่อยค่ะอ่าเป็นไงคะชิมเลยค่ะ
อร่อยมาก อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินค่ะ
อร่อยไหม
ยัง
ยังอีก
<laughs> ยังไม่ได้กินค่ะ
เอาเลยหมูอย่างเดียวก็ได้
อ่า อืม
อร่อย
ยกนิ้วไหม ถ้ามาภูเก็ตทั้งทีอย่าลืมทานลูกชิ้นภูเก็ตนะคะ แล้วก็น้ำพริกกุ้งกุ้งเสียบกับน้ำพริกไข่ปูคือสำหรับคนที่มาสายรักสุขภาพเลยค่ะ
โอเคค่ะขอตัวกินก่อนนะอ่า
อีกอย่างหนึ่ง ใบเหมียงผัดไข่ค่ะ
โอ้จานนี้อะไรคะมาม่าคะ
ส่วนอันนี้เป็นเมนูใหม่ของที่นี่เลยนะคะ นั่นก็คือเบือทอดค่ะ ข้างล่างที่เห็นเป็นแพรๆคือหญ้าช้องนาง
อ่า
เขาบอกว่าเป็นผักที่อร่อยมากนะคะ แล้วก็ทานกับกุ้งค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องทานกับ
อ๋อกุ้งตัวใหญ่มากเลยนะฮะ
น้ำจิ้มอันนี้ค่ะ เป็นน้ำจิ้มสไตล์ภูเก็ตเลย
อ๋อ
อ่าได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ บินกับสายการบิน Bangkok Airways นะคะ ก็จะดีแบบนี้ตรงที่มีห้องรับรองนะคะ ให้นั่งพักทานอาหารและเครื่องดื่มก่อนขึ้นเครื่องด้วยค่ะ
อืม
รอบนี้เด็กๆมาเที่ยวภูเก็ตชอบอะไรกันบ้างคะ
หนูชอบบ้านตีลังกาแล้วก็เดินหลาดใหญ่
แล้วน้องกายอ่ะ
หนูชอบบ้านตีลังกาแล้วก็กินข้าว
อ่ามามาชอบเดินหลาดใหญ่ค่ะ ของให้เลือกช้อปปิ้งเพียบเลยนะคะ และถ้าใครนะคะอยากมาเที่ยวสนุกสนุกแบบบูติกบูติกแบบครอบครัวเรานะคะ
ค่ะ
ก็ตามรอยพวกเรามาเที่ยวภูเก็ตกันค่ะสำหรับวันนี้นะ ลากันไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย